และนี่คือ CIT Podcast ให้ทุกเรื่องมีครบ รับจบที่วทอ
สวัสดีค่ะ มาพบกับนะคะ CIT Podcast ค่ะ ให้ทุกเรื่องมีครบรับจบที่วทอค่ะ วันนี้เรามาพบกับภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์กำลังนะคะอ่าสวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวกันก่อนเลยไหมคะ
ครับผมครับผมมาดรเดชาปานประเสริฐครับ
ค่ะ
เอ่อผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรวัฒน์สุธนวงศ์ครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ เข้าสู่พอดแคสต์ของเราวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยภาควิชาไฟฟ้าอาจารย์คะ ถ้าอาจารย์จะพูดให้ป้าข้างบ้านฟังเนี่ยค่ะ ว่าเรียนเนี่ยเทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้าเนี่ยเรียนอะไรบ้างคะ
ถ้าเกิดเป็นป้าข้างบ้านใช่ไหมครับป้าข้างบ้านเนี่ยน่าจะมองว่าเด็กไฟฟ้าเนี่ยจะต้องซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านได้ทั้งหมดอ่าเนี่ยเป็นประเด็นหลักเลย
อ่าอ่า ค่ะ
เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับระดับที่เราเรียนเนี่ยครับเราเรียนในการออกแบบแล้วก็วิเคราะห์รวมถึงความปลอดภัยในการอ่าออกแบบระบบไฟฟ้าซะส่วนใหญ่
อืม อื
ครับ
มค่ะเอ่อจุดแข็งของภาคเราคืออะไรคะ
จุดแข็งของภาคเราอ่าถ้ามองจุดแข็งของภาคเนี่ยครับสาขาวิชาที่เราเปิดสอนเนี่ยนะครับกับเทรนด์ของเทคโนโลยีในปัจจุบันและก็อนาคตเนี่ยครับไปควบคู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่นักศึกษาจะจบแล้วได้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อ่า
อันนี้เป็นจุดแข็งของของไฟฟ้าเลยครับผม
อืม อืมอ่าอาจารย์พูดถึงเทรนด์อ่าเราเราตีคู่ไปกับเทรนด์อย่างเช่นอะไรคะอาจารย์ลองยกตัวอย่าง
ครับ อย่างเช่นอย่างอ่าปัจจุบันเนี่ยครับยานยนต์ไฟฟ้า
อ่า
ระบบชาร์จแบ่ตโซลาร์เซลล์
ใช อืม อ่า
อุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ในบ้านนะครับ
อ่า อ่าใช่ค่ะ
อ่าใช้เป็นไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์กำลังทั้งหมดเลย
อ่าใช่เราค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ ใช่ครับผม
ในอนาคตไปอีกถูกไหมคะอ่าทีนี้เอ่ออาจารย์เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจผิดของภาควิชาไหมคะมีเด็กเข้าใจอะไรผิดๆกับภาควิชาแล้วอาจารย์อยากสื่อให้มันถูกต้อง
ครับ ครับ อ่าสมัยก่อนครับมีครับสมัยก่อนเราเป็นอ่าภาควิชาเป็นเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์กำลัง
ค่ะ
ครับหลายๆคนภายนอกก็จะมีความเข้าใจผิดเพราะว่าคิดว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์
อ่า
ครับนักศึกษาก็จะความจำกัดของงาน
อืม
ครับก็จะเกิดขึ้นอย่างอย่างนักศึกษาจะไปเข้าอ่าหน่วยงานของรัฐ
อืม
ครับก็จะเขาก็จะไม่รับ
อ่า
ครับหลังๆมาเราก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นไฟฟ้าและก็อิเล็กทรอนิกส์กำลัง
อ๋อค่ะอันนี้ถามแบบซื่อๆนะคะ
ครับ ก็ ครับผม
เอ่ออิเล็กทรอนิกส์กับไฟฟ้ามันต่างกันยังไงคะ
อ่าปกติแล้วครับถ้าเกิดเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับส่วนใหญ่ระดับแรงดันที่ที่เราทำงานกันนะครับจะอยู่ระดับแรงดันต่ำแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์กำลังครับระดับแรงดันมันจะสูงขึ้นมา
อ่า อืม อ๋อ
ครับผมเป็นเหมือนกับการทำงานควบคู่ระหว่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไฟฟ้า
อ่า อา ชัดเจนเลยนะคะ อ่าทีนี้
ครับ
มันต้องมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากเด็กๆมั้งแหละ
ครับ
เคยได้ยินไหมคะว่าเด็กจะบ่นว่าวิชาไหนแบบโหด วิชานี้แบบหนีไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้ยินประจำครับผมอย่างวิชาที่อาจารย์เอ่อธีรวัฒน์สอนอย่างเงี้ยครับผมวิชา
อ่า
circuit อันนี้จะเป็นวิชาที่ค่อนข้างโหดโหดมากสำหรับเด็กเด็กไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับผม
อ่า ค่ะ มันโหดยังไงคะอาจารย์
ใช่ไหมครับ
มันก็มันคือวิชาแรกที่นักศึกษาปีหนึ่งได้เรียนที่เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับภาค
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นรอยต่อระหว่างคณิตศาสตร์กับกับความเป็นไฟฟ้าครับซึ่งก็ถ้าน้องคนไหนที่คณิตศาสตร์เข้มแข็งสนุกกับคณิตศาสตร์เขามาเรียนวิชา
อืม
Circuit Analysis เนี่ยเขาก็จะสนุกไปด้วยเพราะมันมันคณิตศาสตร์คือเครื่องมือ
อื
แต่ถ้าหากว่าคณิตศาสตร์ของเขามีอาการอักเสบมาก่อนตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยครับ
ม <laughs> เรื้อรัง
มันจะเรื้อรังมา <laughs> อย่างเงี้ยครับก็เลยที่ว่าที่ว่าเป็นเรื่องที่นักเรียนอาจจะแบบหนีไปหนีไปอาจจะขอ
<chuckles> ค่ะ
drop ไว้ก่อนมันเป็นเป็นเป็นอาการแบบนี้เสมอเสมอเลยครับ
อา อาจารย์ให้กำลังใจน้องๆหน่อยค่ะ เด็กๆ เออ กับวิชานี้
กับวิชา circuit ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเอ่อไฟฟ้าเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญเครื่องมือที่สำคัญของไฟฟ้าเนี่ยคือคณิตศาสตร์
อา
เพราะว่าความเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันมองไม่เห็น
ค่ะ
มันไม่จับต้องได้ยาก
ค่ะ
ว่าปริมาณกระแสก็ดีปริมาณแรงดันก็ดีเราจะอธิบายปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าด้วยเครื่องมือที่เป็นคณิตศาสตร์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากน้องๆว่าถ้าน้องคนไหนชอบคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยมาเรียนไฟฟ้าสบาย
อา อา
แน่นอนแน่นอนไม่ไม่ไม่ยากไม่ยาก
นะคะ อา
เราเรียนเราเรียนสบายสนุกแล้วเราก็เราเน้นเรื่องของการปฏิบัติ
อาค่ะ
ถ้าเกิดเรียนที่อื่นเนี่ยอาจจะต้องโอ้โหนั่งคำนวณนั่งคิดปวดหัว
อา
เราก็มีเหมือนกันไอ้ปวดหัวแบบนั้นน่ะแล้วก็แต่เราก็มีปฏิบัติมีฝึกงานมีอะไรที่แบบสนุกครับสนุก
ค่ะ ค่ะ อา ใช่ ๆ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจจะมาเรียนภาควิชาไฟฟ้านะคะ ขอแมทปึกมาหน่อยนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบเนอะอักเสบเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย จะได้เรียนกันอย่างชิวๆกันไป ทีนี้มีวิชาไหนสนุกสนุกอาจารย์แนะนำไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นวิชาสนุกสนุกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้เป็นไฟฟ้าบันเทิง
ไฟฟ้าบันเทิง
เป็นอ่าเป็นพวกแลบอะไรพวกนี้มากกว่า <laughs> เป็นพวกแลบมากกว่าครับที่มีความสนุกอะไรเงี้ยครับ
ฟังชื่อบันเทิงแล้วค่ะ อ่า อ่าอ่า ยังไงคะอาจารย์อ่ะเด็กๆชอบเพราะอะไรคะ
อ่าปกติอย่างเวลาเราเราเรียนแลบอะไรเงี้ยครับเราก็จะเรียนไปแล้วก็มีการหยอกล้อกันไปอะไรเงี้ยแต่อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยนะครับ
ค่ะค่ะ อย่างเช่นหยอกหยอกยังไงเด็ก
ครับผม อย่างเช่นอ่าเวลาเด็กต่อวงจรเงี้ยครับผม
แล้วก็ไฟไปจี้เด็ก
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นครับผมเราก็จะคอยบอกว่าเฮ้ยถูกไหม
โอ้ไม่ใช่อาจารย์ อ่
คือ
อ่าเด็กก็เด็กกำลังจะเปิดสวิตช์เงี้ยก็
า เฮ้ย
อ่าต้องคิดอีกทีหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับให้เด็กคอยคอยระวังตัวอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าเหมือนที่อาจารย์ธีรวัตรบอกว่าไฟฟ้าเป็นอะไรที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้
อ่า อ่าแล้ว อืมอืม
เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติงานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความระมัดระวัง
อ่า
เสริมอีกนิดนึงก็คือจริงๆแล้ว
ครับ
เด็กๆน้องๆเนี่ยนะครับเขาเขาอยากได้สิ่งแบบนี้นะครับเขาอยากจับต้องได้เขาอยากปฏิบัติอ่าเพราะฉะนั้นน่ะถ้าถามว่าสนุกสนุกอ่ะก็น่าจะเป็นกลุ่มวิชาปฏิบัติการอ่า
อ่า
ครับ
ก็คือ เขาเรียนทฤษฎีมาแล้วเนาะว่าอย่างเช่นเอ่อกฎของโอห์มอย่างเงี้ยนะครับอ่า
ค่ะ อ่า
V เท่ากับ I คูณ R เพราะฉะนั้นอ่ะพอเขามีความรู้นะเขาก็จะต้องเข้าห้องปฏิบัติการเพื่อ เอ๊ะ มันเท่ากับ I คูณ R จริงไหมเขาก็จะได้ว่าฉันคิดในใจแล้วได้เท่ากับเท่านี้โวลต์
อ่า
วัดดูที่ได้เท่านี้โวลต์ไหมเขาจะสนุกตรงนั้น
ค่ะ เอาฟังยังสนุกเลยค่ะอาจารย์
นะครับ เด็กก็จะมีความสุขในการเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าค่ะ
คือบางคนเด็กบางคนที่เขาอินมากๆนะครับอันนี้คืออาจจะ ไม่เชิงเมาส์มอยเด็กน้องคนนั้นแต่ว่า
เอาเมาส์ได้เลยค่ะอาจารย์
เขา เขาพกเครื่องมือมาเองนะครับอาจารย์
ว้าว
พกเครื่องมือมีทุกวันครับมีน้องคนครับ
ค่ะ
ประมาณว่าอาจารย์ครับที่บ้านผมมีเครื่องนี้ครับ
ค่ะ
ผมมีอาจารย์ว่าดีไหมครับ
เออ
จริงฮะพกมาเองพกพกมาแบบเออเด็กคนนี้
เออ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็เป็นช่างอยู่แล้วเขาก็เขาก็พามาด้วยพามัลติมิเตอร์มาพาเครื่องวัด
อ๋อ อ่า
clamp กระแสอะไรพวกนี้มายกเว้นแค่
โอ้โห
scope ที่เขาไม่ได้พกมาเพราะว่าเพราะว่ามาใช้ที่มหาลัย
ค่ะค่ะ <laughs> นะ
อ่า
ก็เหมือนกับแบบทุกคนก็จะต้องมีอาวุธคู่ใจนะคะถนัดมืออะไรอย่างเงี้ยโอ้
ใช่ ใช่
ครับ
แต่เด็กเตรียมความพร้อมดีมากเลยค่ะอาจารย์คะแล้วพอพูดถึงห้องแลบอาจารย์พูดว่าแบบอ่ามันมีการแบบทดลองอะไรเงี้ยเคยมีเหตุการณ์โป๊ะโป๊ะของนักศึกษาไหมคะแบบตลกตลกหรือเหตุการณ์ระทึกขวัญในห้องแลบ
คือในห้องแลบเนี่ยส่วนใหญ่เราจะซีเรียส
ค่ะ
ไฟฟ้านี่มันก็ถ้าจะโป๊ะไม่ค่อยมัน
อืม
คือ คล้ายๆกับเราไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดเพราะมันก็
อ่า ใช่
มัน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 อย่างน้อยอย่างเช่นทดลองไปแล้วเกิดควันขึ้น
ค่ะ
ก็มีนะครับ
ค่ะแล้วเด็กเขาทำไงกันคะ
อ่าก็ อ๋อเด็ก
เด็กก็ยืนดูเฉยๆแล้วตกใจปล่อยควันลอยขึ้นมาเลยครับ
<laughs> ค่ะ
เออ
เออ
แบบนั้นก็คือว่าเราเราจะพยายามกำชับแล้วก็เตือนไม่ให้เกิด
ค่ะ
เหตุการณ์แบบนั้นแต่ถ้าเกิดจะมีแบบที่แบบว่าพอจะอนุโลมว่าเป็นเรื่องตลกได้ก็คืออย่างเช่นไฟดับทั้งห้อง
อืม เออ
เนื่องจากว่าในห้องปฏิบัติการเราเนี่ยมันมีเอ่อ emergency switch อยู่
ค่ะ
เอ่ออาจจะแบบผิดเผลอเอากระเป๋าไปวางแล้วไปดันโดน emergency switch แต่ละโต๊ะปฏิบัติการมันมันดับทั้งห้องอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ย
อ๋อ อา แล้วพอมันดับทั้งห้องเด็กเขาเด็กเขาทำกันยังไงคะหรืออาจารย์
เด็กเขาก็มองหน้ากัน
แล้วก็กำหมัดนะ
ซ้ายขวา
กำหมัดนะ <laughs> เพราะว่างานกำลังทำ
กำหมัด
งานกำลัง
อยู่ไม่ได้ save อะไรเงี้ยมันก็
อ๋อค่ะ
ใช่
จะเป็นเรื่องที่แบบที่แบบเออ มัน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 ก็ มองเป็นตลกก็ได้คืออ้าวไอ้คนที่ยังไม่ได้ทำก็สบายไปแล้ว
อ่า
เออแต่คนที่ทำไปเกือบเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็มี
อ่าก็ต้องมานั่งทำใหม่พอ
เออ
ใช่ครับ
ไฟมาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่คนที่อยู่บนโน้ตบุ๊กมันก็โอเคไงคนที่อยู่บน
อ่า อ่า
พี ซี ที่ห้องปฏิบัติการก็อันนี้คือเฉพาะวิชา
ค่ะ
ที่มันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะที่ออกแบบมัน
อ่าใช่ ค่ะ
ครับ
ก็จะมีถ้ามองอนุโลมว่าเป็นเรื่องที่มันแบบ ผิดพลาดแบบอารมณ์นี้นะฮะแต่ถ้าเกิดในห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยบอกน้องๆได้เลยว่าปลอดภัย
อ๋อ อ่า
อ่าเพราะว่าบางคนกลัวหนูกลัวค่ะอาจารย์หนูไม่กล้ามันจะดูดหนู
ค่ะ อืม
ไม่
ไหมอะไร
อ่
ไม่กล้า
เงี้ย
on เบรกเกอร์อะไรเงี้ยมีครับต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ไม่กล้า
า อ๋อ ค่ะ
on เบรกเกอร์อะไรเงี้ยก็มีครับ
มันเป็นยังไงคะ on breaker ทำไมเด็กถึงไม่กล้า
ก็คือเหมือนกับจ่ายไฟเข้าไปที่วงจร
ค่ะ
ใช่
อะไรเงี้ยครับเหมือนกับเขายังไม่ค่อยได้สัมผัสกับไฟฟ้าอะไร
ค่ะ อ่
คือเหมือนกับเขา
เงี้ยครับ
า
เลยมีความ
โอเวอร์โอเวอร์ครับแบบอาจารย์ครับหนูกลัวพี่โอ๊ยหนูไม่เอาอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องเปิดอะอารมณ์แบบเนี้ยครับบางทีเราก็หมั่นไส้นะ
<laughs> ไม่จริงครับ
อาจารย์ใจเย็นนะคะ
เออ ใช่แล้วแบบอะไรกันเนี่ยหนูกลัวค่ะอาจารย์
เออ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ฝึกครับเพราะว่าคืออย่างเวลาปกติหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
เราต่อวงจรเสร็จปั๊บเนี่ยไม่มีใครมามา on ให้เราหรอกเราต่อเสร็จเราจะต้อง on เองก็ต้องฝึกฝึกความกล้าเข้าไปในตัวด้วยครับ
อ่า อาเยี่ยมเลยค่ะโหไฟฟ้านะคะมีทั้งแบบทฤษฎีแล้วก็ hands on ค่อนข้างเยอะนักศึกษาก็น่าจะได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติไปอย่าง
ครับ
เจ้มจนกันเลยทีเดียวนะคะอ่าทีนี้อาจารย์คะถ้าสมมุติให้จินตนาการ
ใช่ครับผม ครับ
อ่าถ้า PNET จะมีมาสคอตอาจารย์ว่าควรจะเป็นตัวอะไรดีคะ
อืม
ถ้า PNET จะต้องมีมาสคอตผมว่าเป็นแพะ
เพราะ
ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นแพะ
ทำไมอะคะ
ถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้มานะครับคนจะมุ่งไปเลยว่าไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจร
<laughs> อ๋อ
<laughs> ใช่ผมเลยคิดว่าเป็นแพะอ่า
อ๋อครับ
อ่า
เพราะอย่างปกติในในงานด้านไฟฟ้าของเราครับเราจะมีการออกแบบแบบลำดับครับป้องกันแบบลำดับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ที่จะเกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรจากการออกแบบโดยวิศวกรเนี่ยค่อนข้างยาก
อ่า ค่ะ อ่า
ครับแต่คนทั่วไปจะเข้าใจว่าเมื่อไหร่ที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย ไฟฟ้าลัดวงจรก่อนเลย
อ๋อแพ้รับบาป
อ่
ใช่ครับผม
อ่าอ๋อเพิ่งจะเก็ตอ๋อ
า <laughs> เอ้นี่มัน
เป็นมัสคอตที่ดูน่าสงสารเหมือนกันนะคะอาจารย์
ไอ้นี่เออนี่มันเป็น negative นะมาสคอตนะ
เออแต่ก็น่ารักดีค่ะ
<laughs>
<laughs> โอเคทีนี้เรียนภาคไฟฟ้าเด็กเข้ามาเรียนเนี่ยอาจารย์คิดว่าเขาจะได้ฝึกตนในเรื่องไหนบ้างคะ
อืม
เออ
จริงๆอ่าถ้าเกิดเป็นภาคของไฟฟ้าเนี่ยน่าจะเกิดน่าจะได้ฝึกการคิดแบบเป็นลำดับ ครับเพราะว่าอย่างอย่างระบบไฟฟ้าที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับมันจะต้องทำงานเป็น
อืม
step step
อืม
มีการวางแผนมีการคิดแบบเป็นขั้นตอน
อืม อืมอืม
ครับเด็กจะได้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
อ่
ครับ
น่าสนใจค่ะอาจารย์คะเด็กจะต้องอยากรู้แน่เลยเรียนไฟฟ้าไปจบไปเป็นอะไรหนูจะโตไปเป็นอะไรเออ
จริงๆแล้วอย่างอย่างหลักสูตรที่เราได้ออกแบบไว้ครับหรือว่าวางไว้เนี่ยครับเด็กที่จบไปแล้วเนี่ยครับสามารถทำงานในภาครัฐได้ภาคอุตสาหกรรมได้หรือแม้กระทั่งทำงานนอกสายงาน
ค่ะ อ่า อืม อืม
ก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเอ่อ
เช่น
รับเหมาก่อสร้างก็ได้
อืม
อ่า
นะครับผมเป็นผู้รับเหมา
อ่า อ่า
เป็นอาชีพอื่นๆได้หมด
ค่ะ
ครับ
อืม
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับไฟฟ้าแต่ว่าเนื่องจากกระบวนการของไฟฟ้าเนี่ยเราฝึกให้คิดแบบเป็นลำดับเพราะฉะนั้นมันจะมีการวางแผนที่ดีเกิดขึ้นในในระหว่างการศึกษาครับ
อืม อ่า ค่ะ อืม ค่ะอืมเห็นไหมคะการแบบเราจะเรียนแล้วมีแนวความคิดเป็น step ซึ่งถือว่าครบเป๊ะเมื่อจบไปอ่าค่ะอ่าฝากอะไรน้องๆหน่อยไหมคะที่อยากจะเข้ามาเรียนภาควิชานี้
ใช่ จริงๆ ถ้าเกิดเรื่องที่อยากจะฝากก็อาจจะเรื่องของพื้นฐานเพราะว่าอย่างอย่างไฟฟ้าเราครับเรารับทั้งเด็กปวช
อ่า อืม
เด็กม หก เนาะเด็กมปลายแล้วก็ปวสอะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม
ความแตกต่างเนาะความแตกต่างทางด้านการศึกษาอาจจะมี นะครับ
ค่ะอยากให้น้องๆเตรียมวิชาอะไรเป็นพิเศษค่ะ
หลักๆก็น่าจะเป็นคณิตศาสตร์ใช่ครับคณิตศาสตร์เบื้องต้นอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าเบื้องต้น
ที่เป็นแผน ค่ะ อืม อื
ครับที่ที่สำคัญที่เป็นพื้นฐานที่อ่านักศึกษาเข้ามาใหม่เนี่ยควรที่จะมีมาบ้าง
ม อ่า
ครับแล้วที่เหลือเนี่ยอาจารย์ธีรวัตรก็จะมาเติมเต็มให้อีกทีหนึ่งในม
อ่า ก็เพิ่มเติมนิดนึง
นะคะ
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วภาคภาควิชาของของของเราเนี่ยเนาะ
ครับ
ไม่ใช่มีแค่สองคนนี้
อ่
อ่า
ยังมีอีกเกือบยี่สิบท่านยี่สิบห้า
า
ครับ
ท่านอ่า
อ่าเพียบครับ
ค่ะ
อืมใช่อบอุ่นแล้วก็
ขอบคุณ
<laughs>
มีทั้งระดับปริญญาตรีแล้วก็มีทั้งระดับปริญญาโทด้วยนะเรา
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ภาคเรา เราเอ่อรับปริญญาตรีเพื่อเรียนต่อเอ่อในระดับปริญญาโทด้วยนะครับ
โทด้วยค่ะหลักสูตรปริญญาโทมีอะไรคะ
อืมมีหลาย เอ่อปริญญาหลักสูตรปริญญาโทมีมีหนึ่งหนึ่งแขนง
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นสาขาเอ่อเทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้าประยุกต์
ครับ
อ่า
อ่า
น่าสนใจ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ถ้าถามว่าอยากให้น้องเตรียมตัวอะไรก็ ถ้าน้องทุกคนน่ะเอ่อจบการเรียนหรือผลการเรียนตามเกณฑ์เนี่ยผมถือว่า น้องคนนั้นน่ะพร้อมแล้วล่ะ
อ่า
พร้อมแล้วแล้วก็เอ่อยินดีที่จะ มาเจอกันแน่นอน
ค่ะ
อ่าก็คือพูดง่ายๆว่าทุกคนเอ่อลองลองลองมาทำความรู้จักกับคณะวิศวะ ที่เป็นเราเราเรียกว่าตัวเองว่าเป็นวิศวะเล็กเนาะเรามีวิศวะใหญ่อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ที่ที่อยู่ทางฝั่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
อาคารแปดสิบเอ็ด
ค่ะ
เราก็ถือเป็นวิศวะเล็กที่เรามีความแตกต่างกันตรงที่ว่าเรามีเอ่อเป็นการเรียนการสอนที่มีฝึกงานด้วยเรียนด้วยเรียนด้วยมีฝึกงานด้วยแล้วก็ได้กวด้วย
อ่า อืม
นะก็ถือว่าไม่ต้องเตรียมตัวอะไรครับ
อ่า
มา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 ลองดูครับ
ค่ะอ่าถึงใครจะว่าเราวิศวะเล็กแต่เราไม่เล็กนะครับ
อ่าเราไม่เล็กครับผมใช่
อ่า ใจเราไม่เล็กนะครับใจเราใหญ่โต
<laughs> ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะจากภาควิชาไฟวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์กำลังนะคะที่มาให้แบบความรู้ความสนุกสนานกับพอดแคสต์ในตอนนี้ค่ะแล้วก็
ครับผม ครับผม ครับ
ติดตามในตอนต่อไปเราจะมาพูดคุยกับวทอให้รู้จักกันมากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
และนี่คือ CIT Podcast ให้ทุกเรื่องมีครบ รับจบที่วทอ.